หลังกลับไทยลั่นฝันเป็นจริง คุณอ่องจักรีวัชรเคลื่อนไหวโพสต์ครั้งแรก หลังกลับไทยลั่นฝันเป็นจริง ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางกลับประเทศไทยอีกคนภายหลังที่ ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้เดินทางกลับมาก่อนหน้านี้ ซึ่งการกลับไทยครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปีของทั้งสองคน โดยเมื่อวานนี้ 13 สิงหาคม 2566 ท่านอ้น และท่านอ่อง ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อกราบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิบรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกคุณอ่อง จักรีวัชรได้โพสต์ข้อความโพสต์แรก ลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ภายหลังเดินทางกลับประเทศไทย โดยมีข้อความว่า นี่คือฝันที่เป็นจริงครับ ที่ผมได้มีโอกาสกลับมากราบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จ พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ที่ผมเป็นแพทย์ได้ทุกวันนี้เพราะมี พระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจ และผมจะขอดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ในการส่งมอบแรงบันดาลใจนี้ให้แก่นักศึกษาแพทย์ทุกคนต่อไป ด้านวาสนานาโนมนักกล่าวชื่อดังได้โพสต์สิ่งที่ท่านอ่องสนใจอยากทำหากได้กลับประเทศไทยอีกครั้ง ดังนี้แรงบันดาลใจคุณอ่อง จักรีวัชรสนใจจะมาเป็นเลคเชอร์ช่วยสอนวิชาการแพทย์ หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญหากได้กลับมาไทยอีกพร้อมจะช่วย โรงพยาบาลศิริราช ท่านอ้นพี่ชายหนุนเต็มที่เผยเหตุคุณอ่องจักรีวัชรที่เลือกเรียนอหมอะเพราะสมเด็จพระมหิตลาธิบรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวดและสมเด็จจทวดทรงอเป็นนอแรงงอบันนอดาละใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษา ผู้ป่วยดังพระราชปณิธานของสมเด็จทวดที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองปารโยชะขอองอเพื่ออนอมนุสอเป็นนอกิจที่หนึ่งวันนี้ จึงตั้งใจอย่างสูงที่จะมากราบถวายราชสักการะทั้งนี้ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ณโรงพยาบาลศิริราชที่ถูกเรียกขานว่าท่านชายหมอ จากผู้ชมในการทำคลิปใน YouTube และในโซเชียลเน็ตเวิร์กในเรื่องการแพทย์สุขภาพและวันนี้ได้พูดคุย แนวทางการที่จะมาช่วยสอนหรือที่ปรึกษาสำหรับท่านอ่องเรียนชั้นมัธยมที่ Trinity Prep School ก่อนเข้าเรียนต่อในคณะแพทย์จนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยไมอามีรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาท่านอ่องได้ทำช่อง YouTube ถ่ายทอดเรื่องราว และสาระความรู้เรื่องทางการแพทย์รายการออกอากาศทางช่องจักรีวัชร วิวัชรวงศ์ MD ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 1.75 แสนนคอนมีวิดีโอระวะม166 รายการเช่นเดียวกับ Facebook จักรีวัชร วิวัชรวงศ์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 2.9 แสนคน